สวัสดีครับผมซูเปอร์เต้ครับ
และสวัสดีครับผมอันสุคงครับ
สวัสดีพี่น้องชาว INET Society ทุกคนนะครับผมและพวกเราคือ
ไอเนสซาว
iNet วันนี้นะครับผมอ่าเรามาทำอะไรกันที่นี่อัน
โอ้โหวันนี้ผู้นำใจดีของเราจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เรา
พูดง่ายๆคือ Exclusive สำหรับกลุ่ม INETsound ของเราเลยที่ร้านอะไร
ร้าน หกสิบหก Station
เฮ้ย
เลียบทางด่วน
sixty-six Station
เฮ้ยหาถูกแล้วเอ้ย
เอ้ ยเอางี้ดีกว่าวันนี้นะครับผมถือว่าเป็นการเหมือนเลี้ยงขอบคุณกลุ่ม INETsound ของเรานะครับผมที่เราทำงานกันมาหนักพอสมควรพูดง่ายๆคือวันนี้เลี้ยงจัดเต็มเลยอ่ะ
ใช่ แต่ต้องบอกไว้เลยว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยนะมีแต่อะไรสวยๆงามๆเต้โอ้โหใหญ่
โอ้โห อือโอ้โห
ขาว เลี้ยว
อืม
อวบโอ้โหน้ำลายไหล
น้ำลายไหลนี่ไง
กินของกินของกินข้างในร้าน
อ๋ออาหารอาหารทั้งนั้นเลยพูดง่ายๆกับวันนี้สิ่งสวยๆงามๆเยอะนะครับอยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าไลฟ์สไตล์ของกลุ่ม INETsound ของเราได้เป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบรรยากาศข้างในกันเลยดีกว่าแล้วระหว่างนี้อะไรไงอัน
ใช่ เราพร้อมปฏิบัติหน้าที่แล้ว
ไป
น้องสาวจ๋ารอพี่ก่อนกำลังไป
โอ้โห
โอ้ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงหน้าร้านกันแล้วครับ
โอ้โหเป็นไงครับผมตื่นเต้นมากนะครับตอนนี้อยากจะรู้เลยครับ
ว่าข้างในมีอะไร
โอ้โหนะบรรยากาศข้างในเนี่ยท่าทางจะสนุกมากๆ
ลองดูซิว่าไอ้ของสวยๆงามๆที่พูดถึงเนี่ยเอ้ยเด็ดจริงหรือเปล่า
ยังไงดีกว่านะเราไปดู INETsound ว่าเขาอยู่ตรงไหนกันดีกว่า
เอาเดี๋ยวเราเข้ามากันเลย เอ้าพี่นุพี่มาทำอะไรอ่ะ
โอ้โห
เอ้าพี่มาได้ไงเนี่ย
โอ้โหนี่เดินมานี่ party INETsound
เฮ้ยจริงอ่ะ
ไอพี่มานานยังเนี่ย
มาร้านเดียวกันเลย
โอ้โอเค
เอาเหรอเอา
ไม่คิดว่าจะมาเจอกันเลยพี่
มายังไงเนี่ย
ผมนั่งแท็กซี่มาพี่หลงที่ลาดพร้าว
โอ้ยบอกแล้วมาด้วยกันเอางี้ดีกว่าพี่ส่งต่อให้กับดีเจนุเลยดีกว่านะว่าข้างในเป็นยังไง
ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำต่อว่าข้างในมีอะไรบ้างคุณจะพบกับเจอความตื่นเต้นของ INETsound แน่นอนครับ วันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนนะครับมาชมบรรยากาศของร้าน หกสิบหก Station นะครับขอบคุณผู้นำนะครับที่ใจดีนะครับมานะครับมอบรางวัลให้เราถือว่าเป็นของขวัญนะครับในการทำงานกันแล้วกันนะครับผมจะพาทุกคนนะครับพาชมบรรยากาศของวันนี้นะครับนี่คือเรื่องบรรยากาศของสระน้ำนะครับแต่นอกเหนือจากนี้นะครับทุกคนจะได้เจอสิ่งที่สวยงามมากกว่านี้เพราะผู้นำของเราสุดยอดมากเพราะไอเน็ตนี่ INET Society เอาเฮ้ย มาไงเนี่ย
มาเมื่อกี้แท็กซี่พาหลงอ้อมไปลาดพร้าวอ้อมไปเซ็นทรัลลาดพร้าวบอกว่าไปเซ็นทรัลเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูทีมงานเราหรือว่าเป็นผู้นำของเรานั่งข้างในดีกว่าไป
อ่ะโอเคไป
ไปเร็ว
Move over, cause here we come. We got a party that's kicking like all night long. We got drugs and drinks like extra strong. And nobody be leaving till we see the sun. Move over, cause here we come. Move over, cause here we come. Move over, cause here we come.
เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึก ผู้นำข้างในกันดีกว่าว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามไปเลยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรจะบอกกับน้องๆไหมครับผม INETsound วันนี้
วันนี้อะค่ะสนุกมากเลยค่ะ แล้วก็ทุกคนแบบโอเคมากเลยร้านดีมากเลยค่ะคราวหน้าต้องมาด้วยกันอีกนะคะ
คนต่อไปนะครับ เราต้องเจอกับใครรู้ไหมฮะ เพราะคนนี้ขาดเขาไม่ได้เลย ขอเสียงพี่ๆหน่อยครับผม
สุดยอดมาก INETsound โอเคแล้วคนต่อไปนะครับ คนนี้เป็นคนที่สวยที่สุดใน INET Society เราจะมาให้ทุกคนรู้จักกันกับคนนี้นะครับเชิญครับพี่
อะไร
ผม
ขอบคุณ INETsound ทุกคนค่ะ ไม่มีคุณไม่มีเรา ขอบคุณค่ะ
เย้เฮ้ย เมื่อกี้สุดยอดมากเลยใช่ไหมครับ แต่คนคนนี้ขาดไม่ได้คือใครพี่เอฟ
เฮ้ย พี่พุไง พี่พุ
เดี๋ยวตามไปดูเลย เดี๋ยวตามไปดู เดี๋ยวตามไปดู ตามไปดูเขาคือผู้นำสูงสุดของ INET Society เราเจอกับเขาเลย
สวัสดีครับ พวกเรา INETsound ครับวันนี้มา party ขอบคุณ INETsound เพราะว่าวันนี้ INET Society สำเร็จมากเป็นแชมป์ประเทศไทยแล้วครับตอนนี้มันเป็นได้เพราะว่ามีบุคคลเบื้องหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาขอบคุณเขานะครับ เพราะถ้าไม่มีเขาไม่มีเราแน่นอนครับ จดจำพวกเราไว้นะครับ INETsound
Who the fuck is H P Baxter? Who the fuck is H P Baxter?
สวัสดีครับ ผมแมนครับ สวัสดีครับ ผมจอยครับ ผมน้องนนท์ก็พวกเราอยู่ในทีมงานของไฟโพโลนะครับ ก็ทำงานไอยูไนงาน Working Group ทุกสิ่งทุกอย่างก็เราจะทำให้มันดีที่สุดครับ และมันต้องดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อเดฟนะครับจะรับหน้าที่เป็นช่างภาพ ไม่ว่าจะเป็นงานไฮยูไน Working Group แล้วก็ในงานต่างๆ ถ้าผิดพลาดอะไรมาขอกราบขออภัยหน้าที่ด้วยครับ มีอะไรก็บอกได้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมป๊อกครับ วันนี้สุดยอดมากๆเลย
ตีครับผมวันนี้อิ่มมาก
ไอครับโคตรมันเลย
ระวีครับสุดยอดมากครับผมครับโคตรมันเลยครับ
โคตรครับทำให้ดีที่สุด บอยครับโคตรมันเลยครับ
ก่อนครับสนุกมากครับ
ผมจอยนะครับตัวแทน Security นะครับ วันนี้เรามากันที่ หกสิบหก Station นะครับ พร้อมทีมงาน Security นะครับ ต้องขอบคุณผู้นำมาก ๆ เลยนะครับ ที่พาพวกเรามาให้พวกเราได้สนุกกันนะครับ เราจะกลับมากลับไปทำงาน เพื่อทุกคนมีความสุขเช่นกันครับ
สวัสดีครับผมดีเจนุครับ
สวัสดีครับผมดีเจมฮะ
สวัสดีพี่น้อง INET Society และ INETsound นะครับ วันนี้เราสองคนมีไออยากจะบอกทุกคน
ต่อไปนี้เราจะเปิดเพลงตามใจทุกคนแล้วก็จะให้ทุกคนมันสุดยอดในปีนี้ คือจะให้สุดยอดไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้เจอกัน
เจอกันแน่นอน
กินกุ้งแพ้
ครับผมสวัสดีครับผมเต้ครับผม
ครับผมอ่านครับ
ผมพวกเราก็เป็นตัวแทนของกลุ่มเขาเรียกว่า
Entertainer นะครับก็เป็นคนที่คิดเกี่ยวเรื่องการแสดงตลกต่าง
ใช่ครับผมก็คือการแสดงก่อน working group ต่างๆนะครับผมก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าฝีมือของเรา แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับผมคนที่เป็น entertainer เนี่ยก็ไม่ได้มีเราแค่สองคน อาจจะมีคนอื่นที่ปัดผัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นมาในตรงนี้นะครับ ถ้ามีมุกอะไรไม่ตลกหรือว่ามีอะไรนะครับผมที่ทำให้ไม่พอใจอะไรยังไงก็ติชมกันมาได้นะครับ
ๆได้หรือบางมุกที่มันแป๊กไปก็ช่วยกันขับช่วยกันหาด้วยแล้วกันนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนได้ คิดผลงานดีๆออกมาให้กับทุกคนได้ชม
ครับผมรับรองนะครับผมความสนุกของ Working Group นะครับผมจะมีกันอีกเรื่อยๆ มีกันมากๆขึ้นไปกว่าเดิมนะครับผมรับรองครับผมสนุกแน่นอนครับ
และไม่ซ้ำเดิมแน่นอนครับ
สวัสดีครับผมบอลกันหานะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ดูแล INETsound ทั้งหมดแต่ว่าคนที่ดูแลจริงๆครับคือคนนี้ครับผม ก็เป็นคนที่ดูแลเพจของ INET Society ด้วย ก็เรื่องของแสงสีเสียงทั้งหมดในห้อง Working Group ถ้ามันไม่ดีไงสามารถติชมได้นะครับผมก็จะบอกทีมงานให้ทำให้มันดีขึ้น แล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะออนกับเปียวค่ะมาเป็นตัวแทนของเรา top leader ของ INET Society ค่ะ วันนี้เรามี party ขอบคุณกับ INET Sound ค่ะ
อ่าถ้าพวกเรานะครับไม่มี INET Sound นะครับคงไม่มีงานที่สุดยอด ประชุมที่สุดยอดเหมือนในทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณชาว INET Sound มากนะครับ จากพวกเรานะครับ ตัวแทนจาก INET Society และ Highlight Network นะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย
พบกัน party รอบหน้าค่ะ
โอเคครับผมและทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศนะครับผมของ party ของกลุ่ม INET Sound ของเราในตรงนี้นะครับผมเป็นไงครับผมบรรยากาศสุดยอดไหมครับผมบอกแล้วนะครับผม INET Society ของเราเนี่ยจัดเต็มทุกทริปอยู่แล้วใช่ไหมพี่นุ๊ก
ถูกต้องครับแน่นอนครับทีมนี้จะสุดยอดไปมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ ขอบคุณผู้นำที่ให้โอกาสเราวันนี้ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ให้เราในวันนี้เราคือ INET Sound ใช่ไหมครับพี่เอ็ม
อ้าว ครับผม โอเคมาก ร้านนี้แบบหญิงแจ่มๆเยอะเลยอะก็คือเมื่อกี้แบบแอบไปขอ ไอ ดี ไลน์มาแล้วก็เขาก็ไม่ให้ เดี๋ยวพยายามต่อไป โอเค เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปพบกับบรรยากาศข้างนอกอีกทีหนึ่งก่อนจบ โอเค
เดี๋ยวเราปิดท้ายกันตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเจอกันทริปหน้าครับผม เย้
Fucking blow those fucking speakers up!